สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศิลป์แก้วบุราณ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้ ดูตัวอย่างครูสาธิต แล้วฝึกปฏิบัติตาม แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูสมศิลป์นะครับ นักเรียนทุกคน
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศิลป์แก้วบุรานะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับ น้องปหนึ่งเตรียมตัวให้เรียบร้อยครับ แต่งชุดให้เรียบร้อย พร้อมที่จะออกกำลังกายครับนักเรียน ใส่รองเท้าถุงเท้าด้วยนะ ใครแต่งตัวเรียบร้อย ใส่ถุงเท้ารองเท้ามีคะแนนเพิ่มครับนักเรียน ไปเตรียมตัวนะครับนักเรียน เตรียมตัวครับ พร้อมเรียนครับ เตรียมตัวเลยครับ ครับนักเรียน ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ ต้องอบอุ่นร่างกายนะครับ และหลังออกกำลังกายแล้วก็ต้องอบอุ่นร่างกาย หรือการยืดกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการเล่นกีฬา และก็ลดการบาดเจ็บครับ ไป ไปวอร์มกันครับ วอร์มมาเยอะนักเรียน ลดการบาดเจ็บ ให้เกิดความพร้อมด้วยนักเรียนง่ายๆพร้อมครูเลย แต่วันนี้ครูทำแรงไม่ได้ครับ เมื่อวานครูไปเจ็บแขน <laughs> ทำเบาๆเนาะนักเรียนก็หาตัวเองไปครับนักเรียน โอเคครับนักเรียน พร้อมนะครับ ไปเรียนกันครับ ครับนักเรียน วันนี้ครูสมศรีนะครับจะมาสอนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น มีสามแบบเหมือนเดิมนะครับ แบบที่หนึ่งคือแบบอยู่กับที่ เราเรียนไปแล้วนะครับ แบบอยู่กับที่นะครับ แบบที่สองคือการเคลื่อนที่นะครับ การกระโดดขาเดียวสองขาว่าไปนะครับ แล้วก็แบบที่สามคือการใช้อุปกรณ์ นะครับนักเรียน วันนี้ครูมีฮูลาฮูปเหมือนเดิมครับ ง่ายๆ ใครมีก็ไปฝึกเล่นที่บ้านครับนักเรียน ฮูลาฮูป ไม่ยากครับนักเรียนเล่นได้ นะแต่วันนี้อุปกรณ์เรายังไม่ใช้นักเรียน วันนี้ครูสมศรีจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ง่ายๆ เอาหนึ่งท่าพอพอหนึ่ง ง่ายๆครับนักเรียน ไปไปดูการสาธิตกันครับ ครับนักเรียน วันนี้ครูสมศรีนะจะสอนการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่หนึ่งท่า คือการสไลด์ขาไปด้านหน้า นะครับ โดยการสไลด์ขาไปด้านหน้านะครับหนึ่งท่าง่ายๆ ประโยชน์ของการสไลด์ขาคือฝึกการทรงตัว ฝึกการเคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไว กระฉับกระเฉง นะครับ ประโยชน์ของเขานะครับ มาดูการสาธิตครับนักเรียนง่ายๆ ฝึกตามครูเลยนะครับ ฝึกให้เก่ง ดูครับ ดูด้านข้างนะครับนักเรียนจะได้เห็นชัดเจน เวลาทำส่งนักเรียนดูนะครับทำด้านข้างแบบนี้นะครับ ดูนะดูที่ขาคุณนะครับ เอาขาไหนไปก่อนก็ได้นะครับดูฟังดูเก้าชิดเก้าดูนะครับเก้า ชิด เก้า แล้วเอามาชิดอ่า แต่พูดแค่สามครั้งก็คือพูดแค่สามครั้งคือเก้าชิดเก้าเก้าชิดเก้า เก้าชิดเก้า เก้าชิดเก้า เห็นไหมครับนักเรียนดูอีกครั้งนะครับ ขากลับครับ ดูนะดูขาใหม่นะครับดูที่ขาคุณนะ นักเรียนตั้งใจนะครับ เก้าชิดเก้า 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 พูดแค่สามอย่างครับเก้าชิดเก้า ดูนะแต่กลับมาท่าตรงเหมือนเดิมนักเรียนดูที่ขานะครับ เก้าชิดเก้า เก้าชิดเก้า น้ำหนักลงที่ปลายเท้านิดนึงนะครับนักเรียนเก้าชิดเก้า ง่ายไหม ดูอีกครั้งนึงครับ เก้าชิดเก้านะครับนักเรียนเก้าชิดเก้า เก้าชิดเก้าง่ายไหมครับนักเรียนเอาใหม่อีกครั้งนะครับเก้าชิดเก้า เห็นไหมครับง่ายๆนะง่ายๆครับแค่ด้านหน้าอย่างเดียวสำหรับป .หนึ่ง ครูเชื่อนักเรียนทำได้ เดี๋ยวดูการสาธิตอีกครั้งนะครับนักเรียนเวลาทำส่งทำยังไงครับ ครับนักเรียน เวลานักเรียนนะครับฝึกจนเก่งแล้วชำนาญแล้วนะครับเวลาถ่ายคลิปวิดีโอส่งนะครับให้เรียนทำแค่สองรอบพอ ดูตัวอย่างครับ นักเรียนจะเอาขาด้านใดออกก่อนก็ได้นะครับดูนะครับดูดูครูนะครับเวลาทำส่งนะครับทำแค่ไปแล้วก็กลับแค่นี้เองสองรอบไปกลับ ดูนะครับ พร้อมมือปกติยืนปลายเท้านะครับไม่ต้องเกร็ง ชิวๆนะครับ ดูนะครับทำเพิ่มความเร็วขึ้นถ้าใครทำเก่งแล้วอ่ะดูนะครับเก้าชิดเก้า เก้าชิดเก้า เก้าชิดเก้าทำสามครั้งเก้าชิดเก้าเก้าชิดเก้าเก้าชิดเก้าสามครั้งต่อหนึ่งรอบอันนี้รอบที่หนึ่งนี่รอบที่สองกลับครับ ดูนะครับ เก้าชิดเก้า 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 นี่คือรอบที่สองกลับทำสามครั้งเหมือนกัน ง่ายๆเองนักเรียน ไปแล้วก็กลับแค่นี้เองครับเวลาทำส่งนักเรียนฝึกให้เก่งก่อน แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูสมศรี นะครับครูเชื่อนักเรียนทำได้ครับน้องปหนึ่งเก่งอยู่แล้ว ทำได้เนาะ <laughs> ไปฝึกเลยครับฝึกให้เก่งเลย ครูเชื่อนักเรียนทำได้ ฝึกเลยครับ ครับนักเรียน ฝึกปฏิบัติแล้วเป็นไงบ้างครับทำได้ไหม ทำได้นะนักเรียนครูเชื่อนักเรียนเก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วครับไม่ยาก สำหรับน้องปหนึ่งเก่งอยู่แล้ว ตั้งใจฝึกตั้งใจทำถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูสมศิลป์นะครับ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมอุ่นร่างกายด้วยนะครับยืดกล้ามเนื้อสักเล็กน้อยก่อนที่จะเลิก นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบไปเท่านี้ สอนเพียงหนึ่งเรื่องคือการสไลด์ขา ไปด้านหน้า ชั่วโมงต่อไปรอติดตามครับครูจะสอนเรื่องอะไร สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบไปเท่านี้ครับส่งงานทุกคนนะครับนักเรียนสวัสดีครับ